ค่ะวันนี้นะคะจะมาย้ำเตือนน้องๆที่ช่วงนี้อยู่ในช่วงปิดเทอมเป็นช่วงปิดเทอมที่หลายๆคนอาจจะมองว่าไม่มีอะไรให้ทำเลยเพราะโควิดทำให้เราไม่สามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้สะดวกเนาะแต่ว่าวันนี้ค่ะเราจะมาช่วยเสริมโอกาสดีๆให้น้องๆระหว่างที่อยู่บ้านได้ทำ activity อะไรที่มีประโยชน์เพื่อเตรียมตัวในการเปิดเทอมหน้าอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ปิดเทอมและเดินทางไปไหนมาไหนลำบากอย่างนี้นะคะ หา short course ดีๆ เรียนสักอันอยู่ที่บ้านสบายๆ แล้วยังเพิ่มโอกาสในการหาทักษะหรือ skill ดีๆ ให้ตัวเอง ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ ในส่วนของน้องๆ ที่ไม่ว่าจะอยู่ในช่วง Year 9 หรือ Year 10 ค่ะ ทางเราแนะนำให้น้องๆ ลองหาคอร์สที่มันเกี่ยวข้องกับสาขาอาชีพ หรือว่าสาขาวิชาที่น้องๆ สนใจ เช่นคอร์สที่เปิดเรียนออนไลน์ เกี่ยวกับเรื่องของ Economics Finance Engineering Medicine หรือว่า Art and Design ค่ะ หรือว่าน้องๆ นะคะที่กำลังอยู่ในช่วง Year 11 หรือ Year 12 การเตรียมตัวในการเข้ามหาวิทยาลัยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก ดังนั้นน้องๆ อาจจะหาคอร์สที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่ช่วยเสริมในการเตรียม personal statement การทำ research มหาวิทยาลัย หรือแม้กระทั่งเรียนกับโรงเรียนที่มีความสามารถในการช่วยเตรียม UCAS ได้ค่ะ ข้อ 2 ค่ะ การเรียนพิเศษออนไลน์ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกดีๆสำหรับน้องๆในช่วงนี้นะคะ ที่ยังไม่สามารถเดินทางมาเจอหรือเรียนกับคุณครูแบบตัวต่อตัวได้ ซึ่งจริงๆแล้วค่ะ การเรียนออนไลน์จะทำให้น้องๆหลายๆคนเนี่ยโฟกัสได้มากขึ้น หรือแม้กระทั่งตั้งใจเรียนตั้งใจฟังคุณครูมากขึ้นเวลาเรียนออนไลน์ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ น้องๆคนไหนที่อยู่บ้านไม่ได้มี plan ไปไหน หรือว่ามีเวลาว่างในแต่ละสัปดาห์ สามารถติดต่อเข้ามาเพื่อวางแผนแล้วก็ขอตารางเรียนพิเศษออนไลน์แบบ one to one ที่เราได้ อย่าลืมนะคะว่าปีต่อไปนั่นหมายถึงเราต้องเรียนเนื้อหาที่ยากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆได้เริ่มเรียนเนื้อหาเหล่านี้ก่อน ได้ทราบว่าจะเรียนอะไรต้องมีความเข้าใจและเตรียมตัวยังไงบ้าง ก็ถือว่าน้องๆเนี่ยค่ะ มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วค่ะ สุดท้ายค่ะ สิ่งที่เราพูดเสมอการ planning หรือการกลับไปดูแผนของตัวเองในแต่ละปี และในปีต่อไปน้องๆควรจะรู้อะไรบ้าง อย่างเช่น น้องๆที่กำลังจะขึ้น Year 9 น้องๆรู้หรือยังว่าวิชา igcse ที่โรงเรียนให้เรียนอะไรบ้าง และเราจะต้องเตรียมตัวในการเลือก igcse ยังไงบ้าง น้องๆ Year 10 เริ่มการเรียนวิชา igcse หรือยัง มีการเข้าใจเนื้อหา หรือมีการเข้าใจ topic ใน igcse ที่กำลังจะเริ่มเรียนหรือยัง น้องๆที่กำลังจะขึ้น Year 12 เลือกวิชา IB เลือกวิชา A-Level กันถูกต้องตามสาขาที่จะเข้าเรียนจริงๆไหม หรือแม้กระทั่งน้องๆที่กำลังจะขึ้น Year 13 รู้ตัวหรือยังว่าตัวเองจะต้องเลือกมหาวิทยาลัยยังไง หรือแม้กระทั่งการ planning การยื่น UCAS ต้องทำยังไงบ้าง เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่น้องๆต้องเตรียมตัวล่วงหน้าค่ะ ก่อนจะเปิดเทอมขึ้นไปเพื่อไม่ให้กระชั้นชิดต่อการต้องตัดสินใจ น้องๆ คนไหนที่ยังสงสัยไม่เข้าใจเกี่ยวกับหลักสูตร การเลือก igcse หรือการเลือก A-Level IB สามารถติดต่อมาขอคำแนะนำจากทีมครูตู่และ APS ไทยได้ หรือแม้กระทั่งน้องๆ คนไหนที่ยังไม่ได้ทำ Career Test แนะนำในช่วงปิดเทอมนี้มาทำ Career Test แบบออนไลน์ เพื่อจะเอา Career Test ไปช่วยในการวางแผนการเรียนได้นะคะ